สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ปอกไข่เยี่ยวม้าเจอลายสวยแปลกตา แบบนี้กินได้ไหม ชาวเน็ตชี้ของแรสุดอร่อย เป็นโพสต์ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อชายคนหนึ่งโพสต์ภาพไข่เยี่ยวม้าใน Facebook กลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค อวดลวดลายที่แปลกตาที่พบเจอหลังปอกเปลือกไข่เยี่ยวม้า โดยเป็นลวดลายแผ่กิ่งก้านคล้ายลายดอกดูสวยงามพร้อมระบุว่า ปอกไข่เยี่ยวม้าเจอลายสวยมากๆ คือลายอะไรครับ ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นชี้ว่า แม้ลักษณะจะคล้ายราแต่ไม่ใช่ ลวดลายที่เห็นนั้นเกิดจากผลึกเกลือที่เกิดขึ้นระหว่างการหมัก จนตกผลึกเป็นลวดลายดังกล่าว ซึ่งเรียกกันว่าลายดอกสน นับเป็นของดีหายาก ยืนยันว่ากินได้และอร่อยด้วย นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตรายอื่นๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ขำขันเช่น มันคือไข่ของเอลซ่าค่ะ อีกคอมเมนต์บอกว่ารุ่น limited ค่ะหายาก ผลิตแค่ 100 ฟองในไทย หรือแม้แต่คอมเมนต์ว่า 99 สาธุเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook.com ขอบคุณครับ